วันนี้ก็เป็นพิธีกรรมการจุดตะเกียงโถมั่งคั่ง เป็นวิชาเหมาซานโบราณที่ สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน แต่ถูกเก็บงำ ไว้ในสำนักไม่มีถ่ายทอดออกไปในคนนอก ลำดับแรกเลยหากเราจะจุดตะเกียงโถมั่งคั่งหรือขยายความมั่งคั่งให้แก่ดวงเราเองเนี่ย ผู้ที่ทำพิธีกรรมเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ชำนาญ ในการคำนวณวันเวลาเลิกผานาทีในการทำการ การจุดตะเกียงโถมั่งคั่งเนี่ยเขาจะเลือกจุดในวันที่พลังหยาง ส่งผลสูงสุด ในวงรอบชีวิตหรือในวงรอบยุคอย่างที่เรารู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ พลังงานยุคมีการแปรผันอย่างรุนแรง เนื่องจากเราเห็นจากสถานการณ์โลกหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งโรคระบาดสงครามวิกฤตการณ์น้ำมันทองคำหรือสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาอย่างพวกหุ้นก็มีความเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยในการที่เราจะจุดตะเกียงโถมั่งคั่งเนี่ย เราจะต้องเลือกเฟ้น ในวันที่พลังงานหยางรุนแรงที่สุดในวงรอบของยุค อย่างที่เราเห็นมาใน7วันที่ผ่านมาเนี่ย จะเป็นช่วงที่เวลากลางวันยาวนานมากกว่ากลางคืน ขนาดวันนี้ตอนเราจุดเวลา 19 นาฬิกาคือ 1 ทุ่มไปแล้วเนี่ย ก็ยังสว่างอยู่เลย ซึ่งปกติเนี่ยแค่ 6 โมงเย็นก็มืดแล้ว แต่ช่วง 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า พลังงานหยางหรือพลังงานความสว่างเนี่ยยาวนานมากกว่าเวลากลางคืน ในเคล็ดลับของวิชาฮวงจุ้ยระบบเหมาซานเนี่ย เขาบอกไว้ว่าผู้ใดที่สามารถ คล้อยตามฟ้าคือมีพลังงานหยางสูง ก็เป็นผู้ที่สามารถทำอะไรได้มากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยในการจุดตะเกียงโถมั่งคั่งเนี่ยต้องอาศัยพลังงานหยางสูง อย่างช่วงวันนี้ เราได้กำหนดการจุดตะเกียงโถมั่งคั่งมาเป็นระยะเวลาล่วงหน้า2 เดือน เนื่องจากว่าเราคำนวณวันเวลาในการที่จะจุด เพื่อต้องการพลังงานหยางที่ส่งผลเด่นชัดที่สุด ในชัยภูมิประเทศไทย แล้วก็ในต่างประเทศระดับโลกด้วย แต่พื้นที่ในการจุดจะเป็นพื้นที่ที่ส่งผลมากที่สุด ในการเชื่อมพลังงานดาวกับดวงต่างๆที่อยู่ในตะเกียง 7 วันที่ผ่านมาเนี่ย หากคุณอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลคุณจะรู้เลยว่าฝนตกน้ำท่วมกรุงเทพในน้ำท่วมยังไม่หยุดเลย มาเป็นระยะเวลาตลอดเวลาขนาดเมื่อวานเนี่ย ก็ยังฝนตกหนักถึงขั้นกรุงเทพก็ยังน้ำท่วม เราจุดตรงนี้ตรงที่มันตระสยามรังสิตเนี่ย ก็ยังน้ำท่วมฝนตกน้ำท่วมเลยเมื่อวาน แต่พอเป็นวันนี้เป็นวันที่พลังงานหยางรุนแรง ทั้งจากพลังงานดาวและจากพลังงานชัยภูมิเนี่ย ในวันนี้ไม่มีฝนตกเลยไม่ได้หยดเดียว และที่สำคัญคือมันฟ้องเลยในเชิงพลังงานว่า พลังงานหยางมันสูงสุดจนถึง แก่การที่เราสามารถนำพลังงาน มาส่งเสริมชะตาชีวิตให้กับผู้ที่จุดตะเกียงโถมั่งคั่งได้ ตะเกียงโถมั่งคั่งเนี่ยจุดไปแล้วดียังไง คืออย่างที่เราบอกไปในรายการคนที่จุดตะเกียงโถมั่งคั่งเนี่ยคุณจะได้จังหวะและโอกาสมากกว่าคนอื่น อันนี้คืออันดับแรก ลำดับสองที่อย่างเห็นได้ชัดเลย การกักเก็บพลังงานคุณจะมากขึ้นเช่นคุณเคยมีเงิน ไม่เคยถึง100,000ไม่เคยถึงหลักแสน คุณก็จะมีเงินได้ถึงหลักแสนนับจากที่จุดไปเลย หากคุณเป็นคนที่ในดวงเนี่ยมีเงินไม่ถึงหลักล้าน คุณก็จะเป็นคนที่มีเงินถึงหลักล้าน ในกรณีที่เราจะไล่ step แบบนี้ หากคุณทำงานที่ไม่เคยทั้งชีวิต ไม่เคยได้จับเงินแสนเลย หรือเงินแสนอยู่กับคุณอย่างไม่ยาวนาน มันจะทำให้คุณได้เงินแสนอยู่กับคุณ แล้วก็ยาวนานขึ้น ส่วนคนที่เคยได้เงินระดับแสนแต่ไม่เคยถึงล้านเนี่ย มันก็จะทำให้คุณได้เงินถึงหลักล้าน ส่วนคนที่ได้เงินอยู่หลักล้าน แต่ไม่ข้าม5ล้านเนี่ย มันจะเป็น step ไปนะ คือไม่ข้าม5ล้าน คุณก็จะได้เงินที่มากกว่า5ล้าน ส่วนคนที่มีเงินมากกว่าหลัก10ล้าน และคุณไม่สามารถเก็บเงินได้อยู่ในหลักร้อยล้าน คุณก็จะเก็บเงินได้อยู่ในหลักร้อยล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาโถมั่งคั่งเนี่ยมันสามารถเอาไปขยายดวงคุณ มันจะทำให้ดวงคุณเนี่ยรองรับพลังงานชัยภูมิที่ส่งผลเข้าหา อย่างที่บอกว่าถ้าคุณติดตามรายการมันตระสยามเนี่ย หากบ้านเป็นเช่นไรคุณก็ได้พลังงานฮวงจุ้ยจากบ้านเป็นเช่นนั้น แต่การที่คุณจุดตะเกียงโถมั่งคั่งเนี่ย มันจะทำให้คุณได้รับพลังงานจากชัยภูมิที่รายรอบมากกว่าคุณอยู่ในบ้านหลังเดียว มันก็เลยทำให้คุณมีรายได้มากขึ้น กระเป๋าเก็บเงินคุณก็ใหญ่ขึ้น ดวงคุณก็จะมากขึ้นในเรื่องของความมั่งคั่ง อันนี้คือข้อดีของการจุดตะเกียงโถมั่งคั่ง แล้วจากวันนี้ไปเนี่ย จากหลักคำนวณของเราเนี่ย ไม่มีเลย มันจะมีอีกทีก็คือช่วงปลายเดือนธันวา ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถจุดได้อีกไหม ในวิชาตะเกียงโถมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่จุดด้วย ส่วนคนที่ไม่ได้จุดเนี่ย คุณก็ติดตามดูเพจรายการมันตระสยามไปเรื่อยๆ เผื่อมีพิธีกรรมที่เป็นมงคลกับคุณที่คุณสามารถเอามาใช้ส่งเสริมชะตาชีวิตคุณได้ อย่างไรคุณก็ห้ามพลาดในการติดตามรายการมันตระสยามทางทุกช่องทาง เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดพิธีกรรมดีๆแบบนี้ สวัสดี